สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอกปายทั้งหลายแหละครับเจอกันอีกเซตหนึ่งครับในส่วนของกระบะแคป Toyota Hilux Revo ตัว สองจุดสี่ ดีเซลปีสิบเก้าครับราคาพิเศษครับจากราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บวกขายครับมือนี้ครับสี่ขายแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเป็นเซตสุดท้ายมีอยู่ห้าคันผู้ใดอยากได้ไปติดตามกันใน นี่เลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งไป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  มาครับพี่น้องครับกับอีกชุดหนึ่งครับสำหรับรถราคาพิเศษในส่วนของเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Smart Cab หรือว่าแคปเปิดได้ปีสิบเก้าครับราคาดีครับจากที่แรกเพิ่นเปิดไว้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมื้อนี้นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดตุลาปีหกแปดขายแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาส่งล้านครับเพื่อนครับฝ้าวไม่เอาเลยครับเนี่ยเซตนี้หาขั้นเมื่อเบิ่งครับนี่ขั้นแรกห้าแปดเจ็ดเก้า ขั้นนี้มีแกะฝาหนาเอ้ยแกะตัวเฮ็ดข้านหนามาเด้อนี่ อันนี้ไม่ต้องเบิ่งหลายคันสีเพิ่นสะอาดจังสีแดงก็เพิ่นเฮ็ดมาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาดีแล้วนะครับ ขายราคาเหมาเลยพี่น้องครับเนี่ยฝาโปร่งแกะมาเทียนึง เนี่ยคันนี้เด้อ บ่แม่นว่าสุคันที่เป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เท่าที่ผมเห็นนี่ก็สิมีคันนี้แหละนะครับที่มีเฮ็ดอะไรให้ไรคันหนาไหมนะครับในส่วนของยางก็ใส่ได้อีกปีสองปีเลยพี่น้องนี่ ผู้ใดเบิ่งอยู่ฝากกดแชร์กดไลค์ไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ เป็นปีสิบเก้าเลยเด้อเป็นนารอ เพิ่นว่าหนารอปีนี้เป็นนา Z Edition ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าไปแล้วเห็นไหม เซ็นทรัลล็อกกระจกมองคางนะครับซ้ายขวานะครับเป็นไฟฟ้าไปแล้ว กุญแจได้มาครบเลยครับสองดอกครับคันนี้ คันนี้เลขไม่อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบกิโลเมตรที่ใส่ไปนะครับ ภายในแอร์เย็นๆนี่ครับเกียร์เดินหน้าเกียร์ธรรมดาหก speed ครับ ภายในตามนี้เลยเพื่อนกะสีเบาะกะสีมี เพื่อเป็นเบาะผ่าเพื่อนเขาสามารถไปซ่อมได้นะครับเอาไปเย็บก็ได้นะครับแต่บริเหตุไห้เด้อเอาเบื้องโครงสร้างครับพี่น้องนี่ หลักๆเลยผมสิให้เบิ้งทั้งสี่นะเพราะบางคนก็เป็นพ่อค้าเพิ่นก็เบิ้ง จากนี่แหละวิดีโอนี่แหละเอาไปขายครับก็ยินดีครับเพราะราคามันผู้ พ่อค้าก็ซื้อได้นะครับคนทั่วไปก็ซื้อไปใช้ได้คือกันครับราคาเดียวกันซื้อสดบ่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับนี่เบิ้งเอานี่ นะครับแคปงามๆเลยนะครับ ก่อนส่งมาก็สิมีการคัดเคลือบสีเก็บงานให้พร้อมนะครับ เอาเบื้องเอานี่โค้งสมนี่ก็คือโค้งเหล็กสีสมโซนี่เพิ่นลงเหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับถ้าผู้ใดเอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปแก้เข่าแก้มั่นแก้อ้อยว่าไปครับเนี่ยนะเดือนนาที่เขาเดือนอ้อยแล้วเนี่ยอ้อยนี่ ถ้าเอาไปแก้ไปขายครับก็ว่ากันไปเนาะเอามาเบิ่งเอกสารขั้นแรกครับพี่น้องพี่น้องครับ ผมฝากไม่เห็นให้ครับเพิ่นประกาศราคามามือสองนี่ฝากมาเลยครับ เอานี่ สองพันสิบเก้าครับได้ปีสิบเก้าเลยรถบรรทุกติดตั้งหลังคาเหล็กมา เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบมาอันดับที่หนึ่ง นะครับบ่ว่าเขาสิอยู่จังหวัดไหนอำเภอใดอยู่หมู่บ้านไหนตำบลใดของประเทศไทยครับสามารถที่จะโทรหาหนุ่มนคนมาหน้าได้เลยนะครับบ่ต้องเกรงใจด้วยครับเด้อผมมีรูปภาพสุขขั้นนะครับและมีรายละเอียดให้พร้อมนะอ่ะขั้นที่สองครับเบิ่ง สี่เจ็ดสองเก้าครับสี่เจ็ดสองเก้า บัตรที่นี่เบิ้งนี่คือเดิมๆที่เป็นจังซี่เห็นไหม หัวนอนคมๆเลยเนี่ยเนี่ยคือรถเดิมครับเนี่ย นี่สีเดิมๆนะครับนี่ก็คือเห็นบ่ตัวสัญญงสัญลักษณ์เพิ่น ร้อยเมตรอาร์คเห็นบ่ต่อคันเชื่อมนี่นี่เพิ่นสิมีจังซี่คันเพิ่นรถเพิ่นบ่ มีอุบัติเหตุนะนี่เบิ่งเอา ฝาหน้าบ่เคยแกะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับนี่ เอาผู้ใดที่ซื้อไปใส่กับแล้วแต่ซื้อไปขายกันแล้วแต่ครับซื้อไปขายกันกำไรเหลือๆเลยครับเจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนก็มีห้าลงมองเอา ยางงามๆเลยครับพี่น้องใส่ได้อีกปีสองปี เบื้องเอารถดิเพิ่งยางเพิ่น สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะ นะครับขนาดเดียวกันเบิดเลยเด้อ เบื้องขั้นที่สองครับว่าเลขไม่เท่าใดภายในคือกันเบิดนะครับเป็นไฟไฟฟ้าเบิดเลยนะครับ กุญแจก็ได้มาครบๆครับสองดอกครับคันนี้ คันนี้เลขไม่อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเด้อพี่น้องหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบสองกิโลเมตรที่ใส่ไปนะครับ นี่เกียร์เดินหน้าหก speed ใส่เข้าไปครับนานี่เพิ่งเป็นนาที่เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับเพราะว่า เขาจะเอาไปแต่งหลายแต่งรอแต่งเสริมรอ นะครับนี่เห็นว่าร้อยอาร์คเพิ่นยูเม็ดครบๆเลย นี่ครับรถเดิมๆครับนี่ครับ นี่คือวิธีการเบื้องรถเอาไปใส่หรือสิเอาไปขายก็แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้องเลยครับหาเจ้าของเต็นท์เบื้องอยู่ก็อยากได้ก็เฝ้าทั่วแม่ได้ครับมันมีบ่หลาย เท่าที่ผมเช็คเบื้องมีอยู่แค่เก้าคันนึงครับ เซตแรกสี่คันนี่เซตที่สองนี่ห้าคันนี่มีซ้ำนี่ละนะครับสภาพเป็นสี่ ก่อนส่งมากับทรงปรับสภาพสีให้ตามไปเข้มพร้อมนะครับจะได้สีงามๆเลย เอาไปใส่งานกันนะคันนี้ปีหนึ่งเก้าครับตามนี้เลย กระบะบรรทุกติดตั้งหลังคาเหล็กเห็นไหม สองจุดสี่ดีเซลร้อยห้าสิบห้า ลำดับที่หนึ่งนะครับผู้ใดซื้อเงินสดไปกระโชคดีไปผู้มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับถือที่สุดในประเทศไทยเราอีหลีเด้บ่ได้วอลเลนครับลองไปเช็คเบิ่งกันได้ครับเอา เบิ่งขั้นที่สามครับขั้นที่สาม สองแสนสี่หมื่นเก้าพันโอ้จะเป็นถือเอ้าสี่เจ็ด นะครับสี่เจ็ดสามหนึ่ง เนี่ยค่าเดิมๆน็อตคมกริบเลยครับเนี่ย เนี่ยรถเดิมเบิ่งเสียงเครื่องพนรถ นะครับรถปีสิบเก้างามๆนี่ครับ แต่ว่าคันนี้มีแกะฝาหนาเกียร์หนึ่ง แต่ว่าฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมๆนะครับสภาพ ตามที่มุเจ้าเห็นเลยผ่านหน้าจอนะครับ ยางกับพื้นขนาดเดียวกันละสองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าเป็นล้อกระทะ นะครับรับน้ำหนักก็ถึงตันกว่าพุ่นละใส่เข้าไปเอาเบิ้งภายในครับคันนี้ ขั้นที่สามนะครับ นะครับภายในบ่ได้เฮ็ดให้ได้พี่น้องได้ก็ตามสภาพก็ที่ฟอกยังให้เรียบร้อยนะครับ นี่เบิ้งเอากุญแจได้มาสองดอกครับคันนี้ เลขไม่อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสี่กิโลเมตรที่ใส่ไปครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับนี่ เกียร์เดินหน้าเกียร์ธรรมดาหก speed แคปงามๆสิครับนี่ เบิ่งเอา น็อตเพิ่นจังสิครับ เอาจังสีไปใส่พี่น้องเย็บ อย่าไปคิดหลายนะครับรถอยู่นี่เป็นสีไหนเห็นมันผู้ให้แท้แต่ว่าบางยามเฮ็ดออกมาบางงามกิ๊บไปเลยครับ นี่เห็นบ่ร้อยอากร้อยมากเพิ่นอยู่ครบสุเม็ดเลยครับ นี่ครับ เออนะเอารถแบบนี้ไปใส่ครับผม นี่ผู้ที่หาอยู่นะครับ นะครับ เบิ่งเอานี่ ยางโยโกฮาม่าเป็นต้น โอ้โค้งส่งงามๆเลยครับพี่น้อง นะครับเอาไปใส่งานต่อได้เลยเพราะมันลงเหล่มให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เอาไปต่อทำมาหาชีพได้เลยนะครับสำหรับคนที่สิเอาไปเฮ็ด ในสร้างในห่างว่าไปนายเนี่ยลูกกระบะบรรทุกติดตั้งหลังคาเหล็กปีสิบหกสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบมาอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นอีก ขั้นหนึ่งที่น่าสนใจนะเพื่อนนะ หาผู้ใดหาอยู่ไปขั้นที่สี่ครับคุณพ่อคุณแม่ไปนี่ โอ้บริหาง่ายๆเด้อราคานี่เพราะว่ามันเป็นนาปีสิบเก้าเพิ่นขายอยู่สองฝ่ายนะครับราคาทรงตลาดเพิ่นนะ ห้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับห้าศูนย์หนึ่งเก้าเบิ่งเอา แค่ นะครับ คันนี้กับขั้นเดิมเด้พี่น้องเนี่ยขั้นเดิมนะครับเนี่ย เดิมให้เห็นเลยฝากระโปรงหนาบ่เคยแกะคันนี้ เครื่องยนต์กับฟิตๆเลยครับ นี่ตามที่มูเจ้าเห็นเลย นะครับสภาพตามนั่นแล้วก็มองได้มีรอยขูดมีหนังที่เพิ่น ให้ไล่สีสีแดงไว้นั่นคือเฮ็ดสีให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย สิวางเลยละบัดนี้สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าคันนี้ก็ยางใส่ได้อีกยาวๆครับ มาเบิ่งภายในคันนี้คันที่สี่เด้อครับเด้อ คันที่สี่ฮะไฟฟ้าเบิดเลย เบิ่งเอาเนี่ยกุญแจสองดอกครบๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่สองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตร คันไหนก็ได้ครับพี่น้องยี่ไปซีเป็นไรก็ว่าจะท่านเถอะ นะครับเกียร์เดินหน้า หก speed เกียร์แคปเดิมๆอยู่ครับหาเอาใส่ นะครับเบิ้งโค้งสร้างเพิ่น แกเห็นเห็นเลยเนี่ย เบิ้งเม็ดอากอยู่ครบสูเม็ดนะครับระยะเป๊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 ะนะครับพี่น้อง นี่แหละรถจังสี่เราเอาไปซื้อเอาไปขาย เอาไปใส่ ผู้ใดสะดวกใส่ก็เอาไปใส่ผู้ใดเป็นพ่อค้าก็ซื้อไปขายต่อยอด เก็บกำไรเอานะครับผมขายราคาทุนเลย เป็นเปิดมาแสดงขายขายราคาเท่านั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย เออจักสิว่าจังไดล่ะ <laughs> เออเอา เบื้องเอกสารครับท่านนี้ สองพันสิบเก้าครับกกระบะบรรทุกติดตั้งโครงเหล็กครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบมาดีเซลอันดับที่หนึ่งครับ ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขั้นที่สี่นะครับเดิมๆสวยๆ ขั้นที่ห้าพี่น้อง ขั้นที่ห้า ขั้นนี้เพิ่น เนี่ยข้างหน้าบ่ถึงโครงสร้างเด้เพิ่นปิดตุเพิ่นสงสัยไปตำหมามาตอนที่เพิ่นมาส่งเฮานี่แหละ นะครับแต่ว่าเฮ็ดให้เด้นี่คือเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยนะครับ สี่เจ็ดสองสาม นี่ นี่เดิมๆเลยครับคานเดิมๆนะครับ คานเดิมมากนะครับ เนี่ยรถเบื้องออก หากระชนหนาไม่ไปใส่ฟ้าโปร่งหน้ามีถอดทำสีหนึ่งครั้งนานแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินฟิตฟิตเปี้ยเลย นี่ครับ ครับเฮ็ดฝากระโปรงหน้าแม่ที่หนึ่งแล้วก็กันชนหน้าในเฮ็ดให้เสริมก็คือเปลี่ยนใหม่เลยนะพี่น้องนะ ยางก็สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับยางใส่ได้อีกปีสองปีพอได้นะยางไข่อะนี่ ไฟสโตนนะนี่เบิ้งเอาคันที่ห้า ภายในก็ตามที่เห็นเลยครับไฟฟ้าทั้งเบิดเบาะส่วนมากก็สิมีผู้ขับก็สินี่ครับก็สิมีรอยยุ่ยรอยขาดธรรมดาเนาะก็ขายตามสภาพนี่กุญแจได้มาครบครับคันนี้ไม่อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรที่ใส่ไปครับพี่น้องนี่ เกียร์ธรรมดาเดินหน้าหกสปีดโอ้งามนะครับ เนี่ยหาไปใส่ครับนี่ ผู้ใดหารถราคาบ่ถึงสองแสนหามาเอาเด้อนี่ครับถือคักไหล นี่ครับโค้งสร้างแบบนี้หาบ่ค่อยมีเด้ครับ บ่ได้หาง่ายๆนะ เนี่ยเบิ่ง เม็ดอ่างอยู่สู้หม่องสู้ครบสู้จุดเอารถครับนี่งามๆเนี่ยเอารถจังเสียไปใส่งานเพราะว่า สู้มือนี่มันหารถแบบนี้หาบ่ค่อยมีหรอกครับพี่น้องเพราะมันส่วนมากมันสิไปอยู่ในตลาดเบิดนะครับ บ่ได้ว่าสิอยู่ สภาพให้เฮาได้เลือกได้สรรกันจังซี่ง่ายๆนะครับเพราะว่า อ่ารถเป็นรถต้นน้ำเพราะว่าพ่อค้าเพิ่นก็มาเหมา พวกร้านประมูลก็มาจ้องสิเอาไปประมูล ราคานี่ส่งนี่ไปก็คือราคาที่ไปส่งประมูลเด้ สองแสนสี่หมื่นกว่าพันนี่โอ้ยฟอมาเอาปีสองพันสิบเก้าคันที่หาได้นี่ ติดตั้งหลังหลังคาเหล็กหลังโครงเหล็กสองจุดสี่ดีเซลร้อยห้าสิบมันอันดับที่หนึ่ง หาคันครับสุดท้ายครับบ่มีแล้ว มีอยู่เซตนี่เซตสุดท้ายแล้วนะครับก็เท่ากับว่ามีอยู่เก้าคันเซตนี่หาคันเซตแรกผมเทียบไปแล้วสี่คันผู้ใดซื้อคันก็ซื้อเด้อบัดนี้เด้อ ก็มีให้เลือกอยู่เก้าคันเท่านั้นที่เหลือ ที่ยังเส้นจอดอยู่หันเพิ่นขายอยู่สองเก้าเก้าครับเพิ่น นะครับสภาพคือกันเลยผมกับบ่แน่ใจว่าก็จะคือเฮ็ดให้หน่อยแค่เอาผู้ใดอยากได้ครับเซตนี้ไม่ถึงว่า ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้หน้าปีสิบเก้าเลยโอ้ยบ่มีแล้วครับพี่น้องครับมาเอาไปใส่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ และนี่คือแหล่งรถมือสองผู้ครอบครองรายเดียวเพื่อนๆครับเป็นทั้งที่พ่อค้าซื้อไปขายและที่สำคัญชาวบ้านอย่างเราๆก็สามารถซื้อไปใช้ได้เช่นกันและสถานที่แห่งนี้คือโกดังเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเป็นรถหมดสัญญาเช่าซึ่งเป็นรถที่อยู่ในระบบของการเช่าพอหมดระยะในการเช่าเสร็จปุ๊บ เป็นการนำมาขายให้กับทางนะครับเต็นท์นะครับมาขายให้กับทางลานประมูลและที่สำคัญคือเอามาขายให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเราเอาไปใช้งานกันและที่สำคัญกว่านั้นมีรถให้เลือกมากกว่า สี่หมื่น คันต่อปี และเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณหลักพันกว่าๆต่อเดือน ให้พวกเราได้มาเลือกสรรในส่วนของรถไปใช้งานกัน และที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนๆครับ รถที่นี่เป็นรถต้นน้ำก่อนที่จะเข้าสู่ระบบของรถมือสองในระบบเมืองไทย และนี่แหละสำคัญที่สุดคือผมมาป่าวประกาศว่าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถมือสองสภาพดีๆไปใช้งานกันแล้วก็อย่าลืมทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนารอรับสายอยู่ โทรมาเลยครับ